สวัสดีครับ วันนี้ 7 มีนาคม 2566 นะครับ ตลาดช่วงเช้าก็ปิดพุ่งไป 12.89 จุดนะครับ ซึ่งถ้าดูจากสภาพก็ เป็นสีเขียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำมันนะครับ
แรกกดมาที่สามเหลี่ยมสามเหลี่ยม ปรับเพิ่ม ปรับแก้ไขความคมชัด เลือกขั้นสูง แล้วก็เลือก 720T นะครับท่านก็จะได้ความเร็วสูงสุด และหน้าตามันก็จะชัดแบบนี้นะครับ อย่าลืมปลดเพิ่มเสียงนะครับ กดครับ กดเพิ่มเสียงของเครื่องมือของท่านก่อนนะครับ
ค่าแล้วก็ค่าทองคำนะครับ ก็ถือว่าขึ้นทุกตัวนะครับ เราก็จะไปดูการสแกนหุ้นนะครับของเรา โดยการเราจะเน้นที่ volume นะครับ เข้าไปที่การสแกนแล้วก็ไปที่การตั้งค่านะครับ เข้าไปที่ Edit นะครับ โดยจะเน้นที่ volume นะครับ แล้วก็ใช้ตลาดเซ็ตเพื่อเราจะค้นหาหุ้นที่จะเล่นนะครับในช่วงบ่ายนะครับ ยกตัวอย่างนะครับเป็นช่วงบ่าย เราก็กด run screen เลยครับ ตัวแรกนะครับน่าจะเป็นตัวที่รองลงมาคือตัว True นะครับ True ก็จะเห็นว่าเป็นสีแดงนะครับ ปกตินี้ True นี่เขาจะมี volume เข้ามานะครับ ของนักทุนต่างประเทศก็ เข้ามาอย่างรุนแรงนะครับ อันนี้เราดูของ นักทุนต่างประเทศเพื่อย้ำนะครับว่า True นั้นคือมี volume เข้ามาจริงนะครับ จะเห็นว่านี่ value นะครับเป็น value ก็อยู่ที่ 1,200 นะครับ ส่วน volume นั้นก็อยู่ที่ 115 ล้าน 151 ล้านนะครับ เมื่อวานนี้นะครับ volume เข้ามาวันนี้ก็เดี๋ยวรอสรุปตอน1ทุ่มตรงเราก็เข้าไปดูการสแกนหุ้นของเรานะครับ สแกนหุ้นก็จาก volume นะครับก volume ก็คือ จากทั้งหมดของราคาปัจจุบันก็คือว่ามี volume ของ True นั้นเข้าอยู่ 3 ล้านบาท 3 ล้าน volume นะครับ ขออภัยนะครับ เข้าดูที่ volume ของ True ก่อนนะครับ ช่วงนี้ True ก็น่าจะเป็นตัวฮอตฮิตนะครับ หลายฝ่ายก็คาดว่าเขาเรียกอะไรนะจะเป็นกำไร แล้วก็แต่จริงๆคือหลังจากที่ True เปลี่ยนมาเป็น True ก็ยังขาดทุนนะครับ หลังจากที่กลืน DTAC เข้าไป เราใส่ indicator ที่เราใช้ประจำเพื่อจะดูแนวโน้มของเขานะครับแนวโน้มนี้ก็บอกว่าเส้น linear regression ยังคง sideway up เพราะฉะนั้นก็ยังเหมาะที่จะทำการถือ True ต่อไปแม้ว่า volume วันนี้จะเป็น volume ขายนะครับ วันนี้จะเป็น volume ขายถึงจุดที่เขาต้อง บีบบังคับให้ตัว linear คือราคามันจะต้องอยู่ในกรอบ linear regression นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เรามาทำความเข้าใจกรอบ linear regression ก่อนนะครับว่าหุ้นนั้นเมื่อตกเข้ามาอยู่ในกรอบ linear regression นะครับ เมื่อราคานะครับเทียบกับเวลานะครับ อันนี้เป็นสูตรตายตัวของเรา แล้วมันยังคงจะเป็นความแม่นยำต่อไปนะครับ มันจะอยู่ในกรอบของ linear regression สูงต่ำอย่างก็คือว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ราคาเข้ามาสูงเข้ามาต่ำมันจะขึ้นไปสูงโดยอัตโนมัติ แล้วเมื่อถึงจุดสูงสุดมันก็จะถูกบีบบังคับให้กลับเข้ามาอยู่ในด้านต่ำที่สุด แล้วก็จะบีบบังคับให้กลับขึ้นไปที่สูงสุด เป็นเช่นนี้เป็น infinity ไปทางขวามือ ตรงนี้ก็เห็นว่า ราคามันลงมาต่ำตรงนี้เรียบร้อย มันก็ถูกบีบบังคับให้ sideway up ขึ้นมาที่จุดสูงสุด ไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่มันจะถูกบีบบังคับโดยอัตโนมัติ แล้วก็คือมันจะสุดท้ายมันจะต้องขึ้นไปที่จุดสูงสุด เมื่อไปที่จุดสูงสุดเสร็จมันก็จะถูกบีบบังคับให้กลับเข้ามาอยู่ในกรอบ linear regression เพราะฉะนั้นจากตรงนี้นะครับก็จะเห็นว่า ราคามันก็จะเหนือหรืออยู่ในกรอบ linear regression ถัดไปจะเป็นยังไงครับ ถัดไปมันก็จะค่อยๆ sideway down ลงมา sideway down ลงมา sideway down ลงมา แล้วก็ sideway down ลงมาจนถึงเส้น2ร้อยวันนะครับ ตรงนี้ก็คือว่าถ้าเกิดท่านเข้าไม่ทันนะครับ หรือว่าท่านทำกำไรไม่ได้ ท่านก็ต้องทนถือรอเพื่อรอรับที่เส้น2ร้อยวัน คือเขาจะลงมาที่ราคา 7.72 ท่านไม่เชื่อท่านก็รอดูนะครับว่าราคามันจะลงมาที่ 7.72 หรือเปล่า เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่า RSI นั้นชี้ลงนะครับ ชี้ลงแล้วนะครับ MACD ก็ออกด้านข้างเรียบร้อยแล้วนะครับฉะนั้น volume ก็เริ่มเป็นสีแดงนะครับ เราก็รอดู volume ของนักทุนต่างประเทศ ว่าจะเขียวหรือจะแดงในเย็นวันนี้นะครับ ถ้ายังคงเขียว ราคาก็ยังมีโอกาสที่จะ สวิงขึ้นไปต่อ ก่อนที่จะ sideway down เข้ามาอยู่ในกรอบของ linear regression นะครับ ตัวนี้ถ้านักทุนยังเข้าไม่ทันท่านต้องทำยังไงดีครับ ท่านก็ต้องรอให้มันลงมาที่ 7.72 ค่อยเข้าซื้อ พอเข้าซื้อเสร็จมันจะดันราคากลับขึ้นไปโดยอัตโนมัติ ท่านก็ต้องกัดฟันทนถือเพื่อจะให้เขาทำกำไร หุ้นของตัว TRUE นี้ก็จะ sideway แล้วก็ยก low ยก high นะครับ ถ้าดูจากตรงนี้นะครับก็จะเห็นว่าเขา sideway แล้วก็ยก low ยก high คือ low ขึ้นไปแล้วก็ยก new high เพราะฉะนั้น ในอนาคตอันใกล้นี้ก็จะเห็นราคาของ TRUE นั้นค่อยๆขึ้นไปที่ ราคาสูงขึ้นไปที่ 9 บาท ถ้าไปดูไกลๆย่อเข้าไปนะครับ มันก็จะไปที่ 11 บาทในที่สุดนะครับ ราคาก็จะย่อขึ้นย่อลงวิ่งอยู่ในกรอบนี้นะครับ ก็จะวิ่งอยู่ในกรอบ linear regression นี้นะครับ อยู่วิ่งอยู่ในกรอบสูงต่ำนะครับ สุดท้ายราคามันจะไปที่ 11 บาททำกำไรสูงสุดให้กับตัว TRUE แต่นะครับ ราคาจะไปที่ 11 บาทได้ก็ต่อเมื่อเซตนั้นยังคงบวกขึ้นไป เซตต้องบวกขึ้น ไปอยู่สม่ำเสมอนะครับ ไม่ใช่ว่าเซตลงแล้วบอกว่า TRUE จะไปที่ 11 บาทก็ไม่ถูกนะ TRUE จะไปที่ 11 บาทก็ต่อเมื่อราคาเซ็ต ไหลขึ้นไปเช่นเดียวกัน ในการขึ้นของราคาเนี่ยมันจะมีข้อแม้อยู่หลายอย่างนะครับว่าเซ็ตต้องมีโอกาส sideway ขึ้นไปด้วย ราคาของหุ้นก็จะ sideway up ขึ้นไปตามนะครับ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่าง มันก็ต้องขึ้นอยู่หลายองค์ประกอบ แล้วก็อยู่ในหลาย ๆ รูปแบบนะครับ แต่ว่าตอนนี้คือว่าถ้าเราดูตรงนี้ก็จะเห็นว่า RSI ชี้ลงเรียบร้อยนะครับ MACD ก็ชี้ออกด้านข้าง volume ก็ drop ลงมานะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ต้องรอดู volume ของนักทุนต่างประเทศว่าเข้าหรือออกนะครับ อันนี้คือความสำคัญของ volume ของนักทุนต่างประเทศ แล้วก็นักทุนภายใน แต่ตอนนี้เราก็จะเห็นว่าราคานั้นก็อยู่ที่ 8.50 นะครับ ซึ่งถ้าเราดูของ Time Frame Week ก็ยังคงมีโอกาสที่จะ sideway ไปด้านข้างนะครับ ถ้าเราดู Time Frame 4 ชั่วโมงนะครับ ก็คือจะตัดสินใจในอีก 4 ชั่วโมงข้างหน้านั้น ราคาก็ยังมีโอกาสที่จะ sideway ถึง sideway up ขึ้นไป จังหวะก็ยังคง sideway up ดู RSI ก็ยังคงชี้ลง MACD ก็ไปทางด้านข้างถึงชี้ลง ก็หมายความว่าราคาก็จะค่อยๆ sideway down ลงมา หลังจากที่เขาขึ้นไปสูงสุดนะครับ เขาก็จะค่อยๆ ถูกบีบบังคับให้ราคากลับต่ำลงมานะครับต่ำลงมาแล้วก็จะ sideway กลับขึ้นไปนะครับ เขาจะขึ้นวิ่งขึ้นอยู่ระหว่างสวิงอยู่ระหว่าง 8.40 ถึง 8.80 นะครับ เราก็รอดูกันต่อไปนะครับว่าจะเป็นเช่นนั้นหรือเปล่า เนื่องจากว่า volume เข้ามาเยอะนะครับของ Time Frame 4 ชั่วโมงนะครับเพราะฉะนั้นนะครับประเด็นก็คือว่าแบบนี้เราจะเล่นหุ้นยังไงดี เราต้องเล่นตามเครื่องมือหรือ indicator ของเรานะครับ เครื่องมือของเราก็คือ RSI ชี้ลง เพราะว่าเกิน overbought นะครับ เมื่อเขาชี้มาที่ overbought เขาก็จะลงต่อนะครับ MACD ก็ชี้เดินข้างถึงชี้ลงก็จะลงต่อ เพราะนั้นเราต้องเชื่อ indicator นะครับ เพราะฉะนั้นราคามันก็จะค่อยๆย่อลงมานะครับ ตัวทางที่ดีที่สุดเราต้องรอรับที่ประมาณ 7.7 อันอาจจะไม่ลงมาที่ 7.7 เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าไม่มี volume นะครับ ในวันถัดไปนะอาจจะมี volume เข้ามาอีกก็ได้นะครับ ทั้งสองทั้ง volume ภายนอกภายในประเทศ คือถ้ายังมี volume ราคาก็ยังคงต้อง sideway ไปด้านข้างของ TRUE เราก็ยังคงลงก็คืออาจจะลงไปได้ไม่มากนะครับอาจจะมีโอกาสสวิงกลับขึ้นไปนะครับ เนื่องจากว่ามี volume และมีความนิยมนะครับ เนื่องจากว่าคือเขาทำขาดทุนนะครับ คือสรุปบริหารงานทุกสิ่งทุกอย่างไตรมาสล่าสุดวันที่ 31 มกราเขายังบอกว่าเขายังคงขาดทุนนะครับว่ายังไง TRUE ก็ยังขาดทุนนะครับเราก็ขาดทุนมาตลอดนะครับ ถ้าย้อนกลับไปดู TRUE เก่าๆนะครับ TRUE เดิมเขาก็ขาดทุน TRUE ใหม่เขาก็ขาดทุน เพราะนั้นท่านนักลงทุนลองพิจารณาดูดีๆนะครับว่าท่านยังจะตัว TRUE อยู่หรือเปล่า แต่ว่าในการที่เขาก็มีการตอบแทนด้วยการราคา คือมีผู้ที่เขาเรียกนะมีเจ้าที่ยังหวังผลจากราคา เพราะว่าเขาไม่ได้คือไม่มีผลตอบแทนใดๆนะครับ ถ้าเกิดเราเข้าไปดูใน view quote ของ TRUE นะครับ ดูใน view quote ของ TRUE แล้วกันนะครับ เข้าไปที่ไฮไลท์นะครับ ดูที่ไฮไลท์นะครับ ก็จะเห็นว่าไม่มี PE ไม่มี yield ไม่มี EPS แล้วก็ไม่มีการปันผลคือ DPS นี่คือ TRUE นะครับ แต่ราคานั้นพุ่งขึ้นตลอดนะครับ 3 เดือนที่ผ่านมาบวกไป 18.22% 1 เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป 5.59 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกไป 2.29 นะครับแม้ว่าจะลบแต่ก็ยังคงบวกนะครับ ราคาปิดก่อนหน้านั้นก็คือน่าจะอยู่ที่ 8.60 นะครับ แต่ว่าวันนี้นั้นราคาอยู่ที่ 8.50 เคยวิ่งขึ้นไปสูงสุดถึง 9 บาทนะครับ แล้วก็ย่อตัวลงมาท่านจะเล่นหุ้น TRUE ก็ต้องมีการคัด ถ้าเกิดมันขึ้นไป 9 บาท เราก็ปล่อยมันขึ้นไป แต่ถ้ามันตกต่ำลงมากว่า 8.8 บาท 8.9 บาทต้อง cut เอากำไรออกไปก่อนนะครับแล้วค่อยเข้าใหม่เมื่อมันย่อตัวลงมาที่ 7.7 นะครับก็ลอยแบบนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นท่านก็ทำกำไรได้นะครับ ก็เรียนให้ท่านทราบแบบนี้ เพราะว่า ถ้าเราไปดู F45 ของเขานะครับ จะเห็นว่าเขาขาดทุนนะครับ รอดู SF45 ของเขานะครับจะใกล้ๆแล้วนะครับ F45 นะครับไม่ว่ายังไงซะเขารวมกันกับ DTAC นี่สุดท้าย ก็ยังขาดทุนอยู่ 5 ล้าน แต่ว่าถ้าเกิดเขาพลิกกลับมาทำกำไร ราคาของ True จะพุ่งขึ้นแรงนะครับ จะไปที่ 11 บาท 12 บาทได้สบายๆ อันนี้คือของไตรมาสล่าสุดนะครับ คือไตรมาสที่ 4 คือ 31 ธันวาคม ปี 64 นั่นก็คือทำกำไรอยู่ 11 ล้าน ปี 65 ขาดทุนอยู่ 5 ล้านนะครับ ระดับเยอะๆแบบนี้นะครับ เราก็ทำเขาเรียก EPS ตรงนี้เป็น EPS นะครับ แค่ 0.17 นะครับ เดิมทีอยู่ 0.32 คือเดิมทีถ้าเกิดดูของ DTAC ก็ทำได้อย่างสวยงามมาโดยตลอด นะพอบวกกับ True ก็เป็นการขาดทุน เพราะฉะนั้นท่านทุนก็ลองพิจารณาดูดีๆนะครับว่า Fundamental ของราคานั้น บ่งบอกอะไร แล้วก็แต่ว่าโดยส่วนใหญ่คือทิศทางของหุ้นเราต้องดู indicator เพราะฉะนั้นนะครับ จากตรงนี้นะครับเราก็ต้องให้ความสำคัญกับ indicator นะครับสำคัญก็คือ indicator ชี้ว่ายังไง ก็ต้องเชื่อ indicator แบบนั้น มันเป็นขาลงนะครับ indicator เขาบอกว่าเป็น sideway down volume ก็ไม่มีด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นราคาก็ต้องมีการย่อตัว ถัดมานะครับตัวนี้ WAVE นะครับ WAVE นี้ก็สวยงามนะครับ volume เข้าไป 1 ล้านเขาว่ายังไงครับ มันก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปด้านบนนะครับ ราคาก็จะมีโอกาสที่จะไปสูงสุดที่ราคา 20 0.26 นะครับเราจะ sideway ไปที่ 0.26 นะครับเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่า ถ้าตามจากฟังก์ชันแล้วก็คือตรงนี้ต่ำสุด ขึ้นไปที่จุดสูงสุด แล้วก็ยก low ยก low แล้วก็ทำ new high ก็จะเป็นเช่นนี้นะครับ ยก low ทำ new high RSI อยู่ที่ 54 MACD ก็ชี้ขึ้นแล้วก็อยู่ตรงเส้น zero แล้วก็ volume ก็นักลงทุนต่างประเทศมี volume เข้า แต่นักลงทุนชาวไทยก็ ทยอยขายนะครับ เพราะฉะนั้นราคามันก็จะค่อยๆขึ้นไป มันจะไม่ขึ้นไปอย่างรวดเร็วนะครับ แต่ว่า RSI อยู่ที่ 54 ก็มีโอกาสที่ราคาจะพุ่งขึ้นไป overbought ก็คือ 70 นะครับ ฉะนั้นก็ ท่านลงทุนก็ลองพิจารณาดูดีๆนะครับ ว่าท่าน จะเก็งกำไรแบบไหนดีนะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 0.21 นะครับ แล้วก็volume ต่างๆ นั้นก็ มากมายนะครับสำหรับเว็บนะครับ ถ้าเราเข้าไปดู view quote ของเขานะครับในเว็บนะครับ ก็จะเห็นว่ามีเปอร์เซ็นต์ buy volume นั้นอยู่ 76%แล้วก็ sell 17%นะครับ แล้วก็ดูที่ F45 ของเขานะครับว่า F45 ของเขานั้นก็น่าจะเป็นทำกำไรมาได้นะครับสิ้นสุดนะครับผลการดำเนินงานของเขานะครับ S45 นะครับกดเข้าไปดูนะครับก็จะเห็นว่า ลดลงนะครับหมายว่าทำกำไรด้วยการทำ เขาเรียกอะไรทำการขาดทุนให้ลดน้อยลง เดิมทีนั้นเว็บนะครับ เว็บ Entertainment นั้น ขาดทุนอยู่ 609,000 หน่วยเป็นพันบาทนะครับทุนอยู่ 609,000 แล้วมาปี 65 ในไตรมาสที่ 4 ล่าสุดนี้ ขาดทุนอยู่ 65,000 นะครับโดยนะครับ กำไรสุทธิต่อหุ้นนั้นก็คือติดลบอยู่ 0.028 นะครับเดิมทีนั้นติดลบอยู่ 0.88 ก็ถือว่าทำกำไรมาได้นะครับแต่ว่ากำไรนั้นมันเป็นเขาเรียกอะไรเป็นหนี้เป็นสินนะครับ ลดน้อยลงนะครับแต่ถ้าเราดูจาก indicator ก็ยังมีโอกาสที่จะทำกำไรต่อไปได้แล้วก็จะเกิดดูจาก Bid Offer ก็จะเห็นว่า ทางรอขายนี่ก็ ตั้งขายไว้คืออยากจะมีแต่คนขายออกนะครับอยากจะมีแต่คนทิ้งหุ้น เพราะว่า 1 ขาดทุนแต่ว่าการขาดทุนนั่นคือการขาดทุน ที่น้อยลงนะครับคาดว่าไตรมาสแรกของปีนี้น่าจะพลิกกลับมาทำกำไรได้นะครับถ้าเกิดสามารถพลิกกลับมาทำกำไรราคาของเว็บ Entertainment จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ ราคาก็จะพุ่งทะยานขึ้นไปนะครับสำหรับราคา ของตัวเว็บ Entertainment นะครับก็จะพุ่งขึ้นอย่างรุนแรงนะครับดูแล้วก็มีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปนะครับเพราะฉะนั้น สำหรับท่านนักลงทุนนะครับท่านก็อาจจะรอนะครับท่านก็อาจจะรอประเด็นคือกด save ไปแล้วมันซ้ำไปเรียบร้อยแล้วนะครับหมายว่า คือมันกดผิดไปนะครับ เพราะฉะนั้นขออภัยด้วยนะครับประเด็นคือเราต้องใส่ indicator ที่เราใช้ประจำก็คือ ใส่ Bollinger Band นะครับเราก็ใส่ Linear Regression นะครับแล้วก็ใส่ Volume ของลงทุน ต่างประเทศก็คือ NNV นะครับ Volume นะครับแล้วก็ใส่เส้น200 วันนะครับเพื่อจะดูจังหวะการเคลื่อนตัวของเขาต้องเปลี่ยนจาก 5 วันเป็น 200เปลี่ยนจาก 5 วันเป็น 200 นะครับแล้วก็ใส่สีเน้นสีให้เห็นเด่นชัดเป็นสีขาวนะครับแล้วก็กดอัปเดตก็จะมาประมาณนี้ก็จะเป็น เราก็ต้อง save เอาไว้นะครับนี่ก็คือเครื่องมือที่เราใช้ประจำเพราะถ้านะครับ ลืมใส่ RSI เข้าไปนะครับใส่ RSI แล้วก็ใส่ MACD นะครับ RSI แล้วก็ MACD เข้าไปนะครับ2ตัวบ่งชี้เด่นชัดนะครับเราก็กด save กด save เข้าไปนะครับนี่ก็จะเป็นตัวประจำนะครับถ้าเราต้องเชื่อตัว indicator นะครับคือยังไงก็แล้วแต่ถ้าไปดู Fundamental หรือไปดูผลการดำเนินงานอย่างไร เราก็มาดูที่ indicator นี่ indicator จะบ่งบอกราคาปัจจุบันนะครับตัวนี้ฮะ54 ก็จะขึ้นไปที่ 70 ตัวนี้ก็ MACD ก็โค้งชี้ขึ้นเพราะนั้นรอแค่ volume เข้ามาราคาก็จะ sideway ขึ้นไปที่ 0.26 แล้วไอ้ที่เป็น volume เยอะๆหนาๆแน่นๆ80 ล้าน 70 ล้านนั้นก็ไม่ต้องไปสนใจนะครับเพราะว่าถ้าหุ้นจะขึ้น วอลุ่มหนาแค่ไหนมันก็ขึ้นไปได้ ก็เรียนให้ท่านทราบตามนี้นะครับ ยังมีหุ้นอีกหลายตัวที่น่าสนใจนะครับ ท่านก็ลองไป ศึกษาลองค้นหาดูนะครับ ส่วนสำหรับคลิปนี้ก็เราก็จะแนะนำให้ท่าน 2 ตัวนะครับ เพื่อให้ท่านนั้นลองพิจารณา ทั้งทำกำไรระยะสั้น หรือทำกำไรระยะยาว ท่านก็ลองพิจารณาจาก time frame ดูนะครับ ดู time frame ถ้าอยากจะดูสั้นๆ ก็ time frame 4 ชั่วโมง ชี้ชัด ภายใน 1 วันนะครับ ก็เรียนด้วยความก็อยากให้ทุกท่านนั้นเข้ามาดูเข้ามาชมแล้วค่อยๆสะสมนะครับ ความรู้ต่างๆนะครับที่เรานำเรียนให้กับท่าน เราไม่มีปิดบังรักคือความรู้นะ มันมีเพิ่มมีเติมกันได้ตลอดเวลา แล้วเราก็ค่อยๆหาเทคนิคต่างๆ มาสอดแทรก แล้วก็เสริมเติมให้กับท่านผู้ชมได้ชมได้ตลอดเวลานะครับ ท่านก็กรุณารับชมแล้วก็ติดตามในคลิปแต่ละคลิปก็จะไม่เหมือนกันนะครับ บางคลิปก็จะไม่บอกอะไร บางคลิปก็จะมีเพียบ จะบอกอย่างนั้นอย่างนี้ มีวิธีการดูที่มันแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นยังไงท่านก็กรุณากดแชร์ กดถูกใจ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็ขอบพระคุณที่ท่านกรุณากดปุ่มสมัครเป็นสมาชิกรายเดือนเข้ามา ขอบคุณอย่างมากนะครับ เพราะแม้ว่า มันจะมีราคาเพียง 35 บาทก๋วยเตี๋ยวถ้วยหนึ่งก็ยังไม่ได้ แต่ว่าเราก็ต้องมีความสุขใจที่ท่านให้ความสนใจบริจาคเข้ามาด้วยความเคารพนะครับท่านนักลงทุนครับ ไว้พบกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little.